สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการลงเวลาในกรณีที่สมาชิกมารับบริการนะครับ อันนี้จะเป็นระบบบาร์โค้ดแล้วก็รองรับสแกนนิ้วมือนะครับ ก็สามารถปิดระบบบาร์โค้ดออกไปได้นะครับ มี config ให้สามารถปิดได้ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับสแกนนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ก็แสดงว่ามีการเสียบเครื่องอ่านเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นกากบาทแดงก็แสดงว่ายังไม่ได้เสียบหรืออ่านไม่ได้นะครับ ต้องทำการอ่านให้ได้ก่อน ตัวหน้าจอนะครับ ตรงนี้เป็นขาเข้า ถ้ากรณีมีขาออกก็เนี่ยเลื่อนได้นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สมาชิกที่จะมาลงทะเบียนได้ต้องซื้อแพ็กเกจนะครับกำหนดเวลาแล้วว่าสามารถลงเวลาได้นะครับ ถึงจะลงเวลาได้ ข้อมูลนะครับเพจอันนี้จะเป็น แสดงว่าสมาชิกท่านใดมาลงเวลาไว้แล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตรวจสอบ นะครับว่าสมาชิกท่านใดที่สามารถลงเวลาได้นะครับ แล้วก็ใครที่กำลังจะหมดอายุนะครับ ค้นหาได้ นะครับ มาลองแตะนะครับ แตะสัมผัสการลงทะเบียนดูนะครับ แตะนิ้วที่แป้น เจอแล้วครับสมาชิกหนึ่งท่านนะครับ ลงเวลา ดูข้อมูลนะครับ1ครั้งนะครับ วันนี้เป็นมา1ครั้ง ยอดคงเหลือ -1แสดงว่าอันนี้คือไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดครั้งในการลงเวลา ถ้าเราจำกัดครั้งไว้ว่า 10 ครั้ง ตรงนี้ก็จะเหลือ 9 แล้ว เพราะว่าครั้งนี้มาลง 1 ครั้งนะครับ นะข้อจำกัดไม่มี ต้องการปรับแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับการออกหรือมาการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถเขียนโน้ตเขียนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นการลงเวลาของสมาชิก 1 ท่านแล้วครับ